ครับชื่อจักรพันธ์รอดทัพครับมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับลพบุรีครับจบจากสาขา คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับคณะวิทยาการจัดการครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาลพบุรีครับ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขาครับ ก็ในส่วนของความพร้อมก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการซ้อมทางด้านมหาลัยซ้อมย่อยอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเตรียมพร้อมอยู่ระดับหนึ่งครับก็มีตื่นเต้นอยู่บ้าง ก็หลาย ๆ อย่างครับนะถ้าในด้านของส่วนของวิชาชีพ ก็ให้ความรู้ครับความสามารถในการทำงานนะครับประสบการณ์ต่าง ๆ นะครับความรู้ทางด้านตามการเรียนการใช้ชีวิตนะครับการอยู่ในสังคมหรือว่ากิจกรรมต่าง ๆ ที่มหาลัยส่งเสริมให้การใช้ชีวิตด้านนอกหลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว ก็ถ้าตลอด 4 ปีที่เรียนมาก็ดีใจครับดีใจที่ได้เรียนสาขานี้เลือกสาขาไม่ผิดครับแล้วก็ ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตครับแล้วก็ หน้าที่การงานนะครับแล้วก็ หลายๆ อย่างรอบตัวสามารถเอาไปใช้ประโยชน์จากวิชาที่เราเรียนมาได้ก็ถ้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีก็ให้เต็ม10อะครับให้มี100ก็อยากจะให้100เหมือนกันก็ถ้าอยากจะฝากถึงรุ่นน้องนะครับก็อยากให้น้องๆนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจเรียนนะครับจะได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มาเป็นบัณฑิตอย่างพวกพี่ๆ
ผมบัณฑิตพันโทดุสิตเนตรสารบัณฑิตจากมหาลัยราชภัฏเทพสตรีครับตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญครับการเตรียมตัวที่จะมารับปริญญา วันนี้นะครับทางมหาลัยเทพสตรีนะครับก็ได้ฝึกซ้อมแล้วก็ให้ กับผมเองและบัณฑิตทุกท่าน เตรียมร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดครับ ตามที่ผมได้ศึกษาที่มหาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้ ความรู้นะครับ แล้วก็คณาจารย์ได้แนะนำความรู้ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้จริงในการดำรงชีวิตของเราและชุมชน นะครับ ชุมชนต่างๆที่เราสามารถที่จะนำความรู้เราไปถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนในชุมชนเราได้ทราบ ถึงความรู้และกิจกรรมที่เราได้รับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ ประทับใจมากเลยครับกับ คณาจารย์ทุกท่านที่มอบความรู้ให้เราเพราะเราเริ่มจากศูนย์ นะฮะเราเริ่มจากศูนย์ ซึ่งเราตั้งใจที่อยากจะได้ความรู้หลักสูตรที่เราเรียนก็คือการเมืองการปกครองท้องถิ่นไปใช้จริงนะครับในชุมชนของเราครับผม ให้มากเลยครับให้มากกับสถาบันที่ผมได้ไปศึกษานะครับให้มากเลย ก็คืออยากจะแนะนำให้ เอาเริ่มตั้งแต่ลูกหลานเราเลยนะครับว่าการศึกษาเนี่ยไม่มีกำหนดเวลา อยากให้ทุกคนใฝ่คว้าให้มากไว้ให้มากที่สุดอยากให้ทุกคนจะศึกษาสถาบันไหนก็แล้วแต่อยากให้ไปศึกษาครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยเข้ามารับการศึกษาเนี่ยก็ใกล้จะ60แล้วตอนนั้นนะครับผม